สวัสดีจ้าทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ Isansweden นะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าป่าเนาะวันนี้จะมาล้างทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ เห็ดที่ไปเก็บมาหลายๆวันนะคะเห็ดมันปูที่เอามาตากแห้งไว้ก็จะเอา มาเก็บแล้วก็จัดการกับเห็ดที่ไปเก็บมาหลายวันเนาะ วันนี้เราจะมาตัดขาเห็ด นะคะ ตัดขาเห็ดดำที่เราได้มาเมื่อวานเนาะล้าง จะเอาสายยางฉีดทำความสะอาดล้างเลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณ10 กิโลเนาะเราเอามาชั่งที่บ้านแล้วนะคะนี่ พอล้างไปแล้วก็งาม เอาสายยางฉีดเลยค่ะเดี๋ยวจะค่อยเอามีดมาตัดนะทุกคนเอาสายยางฉีดก่อน ให้ดินมันออก ให้ดินมันกระจายออก เดี๋ยวเราก็จะล้างอีกทีอยู่นะคะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เราอยาก ล้าง แล้วเราจะเอา เดี๋ยวเอามีดตัดนะคะแล้วล้างอีกเดี๋ยวจะล้างอีกทีหนึ่ง จิมาตัดขาให้ทุกคนดู นี่ ตัดออกเลย เดี๋ยวใส่ครุไว้นะคะ เดี๋ยวจะล้างอีกที อันนี้ดอกใหญ่ อันน้อยๆยังไงจริงๆไม่อยากเก็บมานะถ้ามันมาอยู่ข้างทางนะทุกคน แต่มันอยู่ข้างทางถ้ายังไม่เก็บมารถแทรกเตอร์มันจะวิ่งมาเหยียบ ก็เลยต้องเก็บ อันนี้มีหนอน โอ้ย อันนี้งามเนี่ย จริงๆ ชอบแบบให้มันใหญ่ๆ มากกว่านะ รู้สึกว่ามันเหมือนเห็ดไอ้อะไรนะ หอมมากเลย กลิ่นมันหอมนะคะทุกคน กลิ่นมันหอมหอม มันเหมือนเห็ดนางฟ้าบ้านเราอะทุกคน ตอนมันดอกใหญ่ๆ อย่างเงี้ย ใต้ใบมันอะ ใต้ดอกเขาเหมือนเห็ดนางฟ้า เดี๋ยวจะตัดเอาทีละดอกอันใหญ่ๆ งาม เขาบอกว่าเวลาฉีกขาแล้วขาเขาจะเป็นเส้นๆ อุ้ย อันนี้มีหนอนเด้อทุกคน อันนี้มีหนอน กินได้ไหมนี่ เอาดอกมันเอาได้แต่ขามันเอาไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าวิธีสังเกตเห็ดดำขามันจะเป็นเส้นๆ เวลาเอ็งฉีกมา อันดอกใหญ่ๆ มีหนอนนะทุกคน อันดอกใหญ่ๆ ชอบมีหนอน ดู ดู อันไหนที่มีหนอนเนี่ยอย่าตัดขามันออกเนาะ เอาแต่ดอก เอาแต่ดอกมันค่ะ อันกอน้อยๆ อย่างงี้ปาดเลยทุกคน ปาดใส่ถังเลยค่ะ รอล้างอีกรอบ ดูกอนี้ พูดไทยเด้ง พูดโคราชเด้ง จักอะไรกับตัวเอง เดี๋ยวล้างเสร็จจะเอามาให้ทุกคนดูอีกที ล้างเสร็จเราจะเอาไปต้มนะคะ ต้มแล้วเราก็จะแยก นอกน้ำเย็น นอกน้ำเย็นแล้วเราก็จะใส่ตู้แช่แข็งไว้ทำอาหาร แต่ต้องล้างให้สะอาดก่อน กอน้อยๆ อย่างเงี้ยจริงๆ ไม่อยากเก็บนะคะเมื่อวานอะ แต่มันอยู่กลางทางเกินไป ไม่งั้นรถแทรกเตอร์มาเหยียบ เมื่อวานนี้พอเก็บเห็ดเสร็จ รถแทรกเตอร์ขับผ่านมา ไม่รู้ว่าไปเหยียบเห็ดไอ้ที่เองเหลือไว้หรือเปล่า ยังเหลือไว้สามสี่กออยู่ค่ะ เอาไว้ให้มันใหญ่ว่าจะไปเก็บ แต่ไม่รู้ว่ารถแทรกเตอร์มันไปเหยียบหรือเปล่านะ คนสวีเดนเรียกว่า mörk mörk tubskivling คนไทยเรียกเห็ดดำ บางพื้นที่เขาเรียกเห็ดไก่ทอด แล้วแต่พื้นที่ประเทศเนาะ มีแต่ดอกอ่อนๆ เลยเด้อทุกคนนี่ ดูกอนี่ กอนี่ยังใหญ่ กอนี่ใหญ่มาก ตอนนี้ก็ได้ล้างไปแล้วนะคะ หนึ่งน้ำ อันนี้เป็นน้ำที่สองนะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำที่สามเนาะ เพราะว่า <coughs> มันอยู่ในกอค่ะ แล้วดินมันเยอะ ดินที่มันซ่อนอยู่ มันเยอะ ค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน อันนี้ก็ขยำขยำน้ำแล้วเนาะ จะล้างให้มันสะอาด สะอาดได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะ เพราะมันเกิดอยู่กับดินแล้วก็ข้างทางแล้วก็เกิดเป็นกอๆ ดินมันอยู่ข้างใน มันติดเยอะอยู่ค่ะ แต่พอเราล้างไปแล้วเห็ดมันน่ากินนะคะ เห็ดสวย นี่ก็ประมาณนี้เลยเนาะ น้อยๆ เนี่ยเอาไปแกงลาวเนาะ แกงรวมนะคะเนี่ย เนี่ยน้อยๆ อย่างงี้ แกงลาว แกงรวมเนาะ อร่อยเลย ต้มยำก็น่าจะอร่อยมากเลยนะคะ ขา กล้องไม่โฟกัสเลยกล้อง ดูค่ะ ล้างไปเลยค่ะ สามน้ำสี่น้ำ กลิ่นเขาหอมนะคะทุกคน กลิ่นเห็ดนะเนี่ย หอมกว่ากลิ่นเห็ดของเห็ดมันปูหรือว่าเห็ดผึ้งหวานนะ กลิ่นเขาจะมีลักษณะส่วนตัวเลยอะหอม เขาบอกว่าหอมเหมือนแป้งอะค่ะ ในตำรานะ เขาบอกกลิ่นเห็ดดำหอมเหมือนแป้ง ล้างแล้วก็สะอาดสวยงาม เดี๋ยวจะเอาไปต้มนะคะ ต้ม 20 นาทีละ แล้วก็ทิ้งน้ำ แล้วก็ไปแช่แข็งไว้ เอาไว้ทำอาหาร นี่ก็เป็นเห็ดดำสวยๆ นะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ พอล้างทำความสะอาดตัดขาไปแล้วก็ดูสวยดูน่ากินมากเลยนะคะ เห็ดญี่ปุ่นชิเมจินะคะ ชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิเมจิ ดูนะคะ น่ากินมากเลยพอล้างทำความสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มกันเลยนะคะ นี่เราก็ต้มนะคะ เราได้เอาเห็ดมาต้มแล้วนะคะ เดี๋ยวต้มประมาณสัก 20 นาที แล้วเราจะเอาไปล้างน้ำสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ น็อกน้ำเย็นให้เขาเย็นก่อน แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ เราก็จะเอาใส่ถุงแพ็ค ใส่ตู้แช่แข็งไว้กินนะคะ เวลาอยากทำอาหารก็ค่อยเอาออกมาเนาะ กลิ่นเขาหอมมากเลยนะคะทุกคน หอมมากๆ หอมมากกว่ากลิ่นเห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู ก็เห็ดทุกชนิดที่เคยต้ม ที่เคยสัมผัสมาเลย กลิ่นเขาหอมจริงๆ เห็ดตัวนี้ นี่นะคะทุกคนที่เราต้มเสร็จแล้วเนาะ บางส่วนนะเราจะให้ดูนะคะ นี่พอต้มเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาใส่ถุงแล้วไปแช่แข็ง นี่เราก็แบ่งใส่ถุงนะคะ เป็นถุง เป็นถุง พอเวลาต้มไปมันก็ยุบนะทุกคน มันจะยุบเหลือนิดเดียวนะคะ สามถุงเนี่ยเยอะมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาแช่ในช่องฟรีซของเรานะคะ นี่ช่องฟรีซ ช่องฟรีซของเราก็มีเห็ดแล้วก็บลูเบอร์รี่เต็มเลยนะคะ ข้างล่าง แล้วก็อันนี้ก็จะมีเฟรนช์ฟราย มีไอศกรีมแอบแฝงเข้ามาหน่อยนะคะ ตู้ฟรีซเนี่ยซื้อมาใหม่ จะเต็มอีกแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวจะได้ไปเอาตู้ใหม่อีกแล้วค่ะนี่ ตู้ โอเค ปิดเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เก็บไว้กินหน้าหนาวนะคะ อาหาร